สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งทุเรียนหลังบ้าน หลังจากเซาหนาวแล้ว ก็สิมาสังเกตเบิ่งว่ามันเป็นหยังแน่ ทุเรียนก็ได้ 4 ปี 3 ปี 2 ปี มีเบิดหลายอยู่นี่ หม่องละต้นสองต้นไป ปลูกไว้จะกินเพิ่นว่า มันสิได้กินบ่ สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง ประสบการณ์ก็บ่มีดอก ก็เบิ่งไปเรื่อยนี่ล่ะ ศึกษาไปเรื่อย มันก็มีปัญหาอยู่หน้าหนาวนี่ หลังจากหนาวแล้วก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งมันเป็นจั่งใด ก็เบิ่งในคลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้ เขาก็ว่ามันหนาวจัดโพด เขาว่า ใบเหลืองใบหยังปะทั่ว เขาว่าให้หดน้ำสองเท่าของธรรมดา เพิ่นว่า นี่สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง อยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้นี่ ใบมันสิไหม้เนาะ เป็นจุดเป็นหยังปะทั่วนี่ นี่ใบมันไหม้ ใบไหม้แบบนี้ แล้วก็เหลือง เหลืองไหม้เป็นจุดก็มี คล้ายเชื้อรา แต่ว่าเขาว่าบ่แม่นเชื้อราครับว่า นี่หมู่นี่ทุเรียนน้อย นี่มาเบิ่งทางตะเวนออกเฉียงเหนือ คนละอย่างได้บัดนี้ อันนี้เขียวงามได้บัดนี้ นั่น เขียวงาม นี่ อยู่ทางตะเวนตกเฉียงใต้แล้วมันก็ไหม้ อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าเช้านี่แดดบ่จัดบ่ มันก็เขียวอยู่ นี่ละสองต้นน้อยนี่ละที่มันมีปัญหาหลายกว่าหมู่ ก็เป็นแน่ทุกต้นละ เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง ว่าผู้ใดฮู้ว่าเป็นโรคหยังแก้แบบใดก็บอกแน่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่หดน้ำหลายก็กำลังเริ่มออกยอดใหม่แล้วนี่ นี่ก็เขียวอยู่ทางนี้ละ ทางตะเวนออกเฉียงเหนือนี่ละ เขียวงาม นี่ อยู่ทางตะเวนตกเฉียงใต้นี่ก็เป็นแน่ทุกต้นละ นี่เด้ <laughs> ใบเหลืองๆ หล่นก็มีได้นั่น แตกยอดใหม่ เซาหนาวแล้ว เซาหนาวมาอาทิตย์หนึ่ง เกือบพออาทิตย์แล้วล่ะ ก็เลยมาสังเกตเบิ่งตอนนั้นมันหนาวๆ ก็ได้แต่ศึกษาเบิ่งนั่นล่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ นี่ก็อยากถามพี่น้องเฮาผู้ใดมีประสบการณ์ก่อนก็บอกแหน่เด้อครับ ทุเรียนนี่มันเป็นพืชที่ปลูกยากอยู่ หนีก็บ่ได้เด้ หนีไปไสก็บ่ได้ นี่ทางนี้ก็เป็นคือกัน ตะวันตกเฉียงใต้ อันนี้ก็ตะวันออกเฉียงเหนือ งามเด้อ <laughs> ต้นหนึ่งก็เป็นมีสองแบบ เอา นี่ งามเลย <laughs> นี่ 4 ปีกว่าแล้วมั้งนี่ มีดอกเลยเด้นี่ มีดอกแล้วสองต้นนี่ อ๋อ ดอกไปได้ก็มีมาเบิ่งดู <laughs> นี่ต้นน้อย ต้นน้อยหมู่นี้บ่เป็นหยังเว้ย หดน้ำหนักโพดบ่ มันเลยบ่เป็นหยัง เขาว่าหดน้ำหนักๆ เขาว่า อันนี้ใส่ปุ๋ยยูเรียพร้อมพู้นแหล้ว อยากให้มันมียอดหลาย ปุ๋ยยูเรียผสมกันกับปุ๋ยแนวอื่นก็แตกดีคือกันเลยเว้ย ยอด เออ นี่ก็เป็นคือกัน นี่ นี่เด้ใบมัน <laughs> นี่หมู่นี่ 2 ปี 3 ปี เป็นจังใดพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ เว้าให้ฟังกันเนี่ย ผู้ใดฮู้แนวใดก็แลกเปลี่ยนกันเนาะ มันเป็นพืชที่ปลูกยากเติบอยู่ดอก นั่น เบิ่งตัวอย่างเรื่อยนั่นแหละ บักมี่เนี่ยปลูกพร้อมกัน บ่เคยได้หดน้ำดอก จนได้ปิดถิ่ม นี่ขุดร่องน้ำไว้ บ่ให้น้ำมันเข้าไปหาบักมี่ มันบ่แซ่บ ยามหดทุเรียน ทุเรียนมันมักแต่น้ำ แต่ว่าหั่นบักมี่มันบ่มักน้ำฮะ เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แก้ไขแบบใดมันสิเป็นหยังต่อไปบ่ นี่มูลซังคิม มันเอาต้นแก่มาปลูกแล้วบ่ได้ผลปานใด มันแคะแก่นละมั้ง กะผู้ใดฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใดแก้ไขจั่งใดก็บอกได้เด้อพี่น้องเอ้ย คันผมฮู้อันใดผมก็สิออกคลิปบอกพี่น้องคือกันนั่นละ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ